สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับในส่วนของตลาดอนุพันธ์ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าทิศทางการเคลื่อนไหวของ หุ้นเองเนี่ยก็ยังดูเหมือนว่าค่อนข้างผันผวน แต่ก็สำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยก็คงยังต้องติดตามในส่วนของหลายๆปัจจัยจาก ภายนอกนะคะ ทั้งในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินในยุโรป แต่ว่าถ้ามองในส่วนของตัว ช่วงนี้เนี่ยที่เห็นการประกาศจ่ายเงินปันผลแล้วก็ขึ้นการขึ้น เอ็กซ์ ดี ของหุ้นใน เซ็ต ห้าสิบ หลายๆตัวเนี่ยก็เปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ย สามารถเข้ามาสร้างผลตอบแทนได้ในส่วนของตลาด Single Stock Future หรือว่า Future ของหุ้นอ้างอิงนะคะที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ โดยในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีหุ้นที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะคะ โดยในวันที่หกเนี่ยก็จะมีหุ้นในส่วนของ เบ K-Bank แล้วก็ พี ที ที โดยในส่วนของ เบ เนี่ยจะ จ่ายเงินปันผลที่ระดับ ศูนย์จุดสามห้า บาท ต่อหุ้น K-Bank เนี่ยอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท แล้วก็ในส่วนของ พี ที เนี่ยอยู่ที่ระดับ หก บาทต่อหุ้น ส่วนในวันที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีตัว บี บี แอล ที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี อยู่ที่ระดับ สอง บาทต่อหุ้นนะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยในช่วงที่ ตลาดเนี่ยมีการประกาศจ่ายเงินปันผลของหุ้นหลายๆตัวเนี่ย จะเห็นว่าถ้าดูในส่วนของราคาของฟิวเจอร์ ของหุ้นอ้างอิงเนี่ยก็จะมีการปรับตัวลดลงมาเป็น discount เมื่อเทียบกับหุ้นแม่ทำให้ส่วนต่างหรือว่า basis เนี่ย ก็ติดลบใกล้เคียงกับจำนวนของเงินปันผลที่บริษัทประกาศจ่ายออกมา ซึ่งก็เปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าทำกำไรจากส่วนต่างที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีการประกาศจ่ายเงินปันผลโดยการที่นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าไปเปิดสถานะ long ในส่วนของตัว Single Stock Future แล้วก็ พร้อมไปกับการขายหุ้นอ้างอิง แล้วก็ถือสถานะไปจนใกล้หมด ใกล้ขึ้น เอ็กซ์ ดี ก็จะเห็นว่าในส่วนของราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวแคบลงโดยวันที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ย ในส่วนของ Basis เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวกลับขึ้นไปใกล้ระดับศูนย์หรือว่า ใกล้ใกล้ๆกับค่าเฉลี่ยที่เคยทำไว้ ใน อดีตนะคะ ซึ่งก็นักลงทุนสามารถปิดทำกำไรสถานะที่ทำเอาไว้ในช่วงก่อนหน้า โดยทั้งนี้เนี่ยถ้ามาดูในส่วนของ หุ้นที่กล่าวไปว่าขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยมีตัวอะไรบ้างยกตัวอย่างก็ในส่วนของตัว พี ที ที เองที่ประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลที่ระดับ หก บาทต่อหุ้น ก็จะเห็นว่าในส่วนของราคาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยของตัว Single Stock Future ก็มีการปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าหุ้นแม่อยู่ใกล้ๆระดับ หก บาท ก็ในส่วนของ Basis ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็มองว่านักลงทุนเนี่ยสามารถจะเข้าไปเปิดสถานะ long ในส่วนของ พี ที ยู หนึ่งหนึ่ง พร้อมกับ short ในส่วนของหุ้น พี ที ที แล้วก็ถือสถานะโดยคาดว่าในวันที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยซึ่งจะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ หก กันยายนนี้ ก็จะเห็นในส่วนของตัว Basis หรือว่าส่วนต่างระหว่าง Future แล้วก็ หุ้นแม่เนี่ยปรับตัวกลับขึ้นมาเข้าใกล้ค่าเฉลี่ยที่ เคยทำไว้ที่ระดับลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งก็นักลงทุนเนี่ยสามารถปิดทำกำไร สถานะ long ที่เปิดเอาไว้ในตัว พี ที ยู หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ขายหุ้นออกไป โดยทั้งนี้เนี่ยกำไรก็จะเกิดจากส่วนต่างที่เปลี่ยนแปลง หลังจากที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้ว แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของกำไรสุทธิเองเนี่ยยังต้องหักในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการเข้าซื้อขายหุ้น แล้วก็ในส่วนของฟิวเจอร์ รวมถึงนักลงทุนที่ไม่ได้มีหุ้น ไม่ได้ถือหุ้นอยู่ แล้วก็ได้ทำการยืมหุ้นมาเพื่อมา ขายในในช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่ ยืมหุ้นมา แล้วก็ ต้องซื้อคืนเพื่อ นำไปคืนในส่วนของรายการที่ทำเอาไว้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าในส่วนของกลยุทธ์ที่เข้า long แล้วก็ long future แล้วก็ short ในส่วนของหุ้นเนี่ยนักลงทุนก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับหุ้นตัวอื่นที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี ได้ถ้าหากว่าเห็น Basis เนี่ยปรับตัวลดลงมาเข้าใกล้ในส่วนของระดับเงินปันผลที่ประกาศออกไป สำหรับในส่วนของตลาดอนุพันธ์สัปดาห์นี้ก็ ฝากไว้สำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในตัวของ Single Stock Future แล้วก็หุ้นไปพร้อมๆกัน ก็ขอให้โชคดีสำหรับ การลงทุนในสัปดาห์หน้านะคะ พบกันอีกครั้งค่ะสำหรับฟิลลิปพิชิตการลงทุน สวัสดีค่ะ